สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Super HTC นะครับอ่ะก็จะมาแนะนำวิธีการถอนนะครับ อันดับแรกนี่เราเข้าไปในส่วนของหน้าของฉันก่อนเลยนะครับ ไปดูเงินว่ามีเท่าไหร่นะอ่ะก็คลิกเข้าไปนะครับหน้าของฉันอ่าตัวนี้เราก็มาดูในส่วนของอ่าทรัพย์สินนะครับอ่ะดูเนี่ยทรัพย์สินตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสาม HTC นะครับ แต่ถ้าเราจะขายได้เนี่ยเราต้องมีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นดอลลาร์นะครับ มันถึงจะขายได้ แต่ว่าตัวนี้ยังขายไม่ได้นะอ่ะโอเค ในส่วนของวิธีการขายเราก็เข้าไปในส่วนของหน้าธุรกรรมนะครับอ่ะหน้าธุรกรรมตัวนี้มันจะมีในส่วนของหน้าต้องการขายแล้วก็ต้องการซื้อนะครับ ถ้าเราจะขายก็เราก็ต้องการขายนะครับ นี่แล้วก็เลือกราคา ราคามันก็เลือกอันสูงสุดนี่แหละ อันข้างบนจะมีราคาสูงสุดนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่จำนวนที่เราจะขายนะ สมมติผมมีแปดจุดตอนนี้ผมมี แปดจุดหนึ่งจุดสองแปด นะ แต่ว่าผมไม่ผมไม่ขายแล้วกันนะ นี่ผมมาให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมนะอ่ะก็จะประมาณนี้ค่าธรรมเนียม อันนี้ในส่วนของตัวนี้มันจะถ้าถามว่าตอนนี้มี แปดจุดหนึ่งสอง HTC นะครับทำไมเราได้อ่า หกจุดห้า เสียค่าธรรมเนียมก็คือ ศูนย์จุดสี่ HTC นะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์นะครับ มันคนละนามสกุลกันนะครับในเงินเนี่ยอ่ะตัวนี้ตามหลังก็คือเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ค่าธรรมเนียมก็คือ HTC นะครับนะก็จะประมาณนี้อ่าหกดอลลาร์ก็จะเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทครับ มันจะเข้าในส่วนของอ่าหน้าตัวนี้ครับ ทรัพย์สินของฉันนะครับ มันจะอยู่ในตรงนี้อ่ะทีนี้ถ้ามันขึ้นมาแล้วปุ๊บ เราจะทำยังไงต่อนะครับ แล้วก็กดเข้ามาในส่วนของนี่ครับ เนี่ยซื้อขายตรงนี้นะอ่ะก็โอเค กดเข้าไปซื้อขาย นี่ เราต้องการขายนะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่นะครับ ก็คือจำนวนที่เราจะขายนะว่าขายเท่าไหร่ เนี่ยมันก็บอกจำนวนดอลลาร์นะครับอ่า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับอ่ะในส่วนของตัวนี้มันจะมีจำนวนปุ๊บ แล้วก็มันจะมีรหัสผ่านส่งเข้านะครับ ก็คือเราก็จะกรอกนะ ตรงนี้ มันจะมีให้ใส่รหัสสำรองก็คือตอนที่เราสมัครแรกๆนะครับเราจำได้ไหม แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็รอรหัสส่งเข้ามือถือนะครับ แล้วก็มากรอกใส่ตรงนี้ แล้วทีนี้มันจะเข้าไปในส่วนของอีกหน้าหนึ่งนะถ้าเรากดยืนยันธุรกรรมเนี่ย มันจะมีหน้าหนึ่งให้เข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเป็นโอนเงินนะครับ มันจะมีหน้าแรกให้ใส่รหัสยืนยันนะครับ แล้วก็รหัสยืนยันที่เป็นเข้ามือถือนะ ที่เป็น messenger นะครับ message message อ่ะข้อความอ่ะข้อความเข้ามือถือของเราแล้วก็เราไปกรอกนะครับ ทีนี้ตัวที่สองก็จะเป็นตัวรหัสสำรองนะครับ มันก็ตัวที่เรากรอกอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะแล้วก็ช่องที่สามช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นรหัสสำรองใหม่ก็คือเราตั้งใหม่นะครับ อ่ะมันก็จะได้ แล้วทีนี้เราก็เข้ามาหน้านี้ใหม่นะครับ แล้วก็มากดขายใหม่นะ มันก็จะขึ้นเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่าเป็นหน้าธนาคารเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ตอนที่ผมขายผมก็ศึกษามาแล้วทีนี้ ขายไปแล้วไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็ขออภัยด้วย อ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ อ่ะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึง เดี๋ยวผมรอผมขายอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งหมดเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ